สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะนิกพาเพื่อนๆนะคะ มาดูหน้างานที่ร้านชงชานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านยกเจริญตำบลเมืองชุมอำเภอเวียงชัยของเรานี่เอง ขนาดการติดตั้งของลูกค้านะคะ มี 5 กิโลวัตต์กับ 15 กิโลวัตต์ ลูกค้าติดตั้งทั้งที่ร้านที่บ้านเลยนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวตามนิกเข้ามาดูเลย สวัสดีพี่ไก่นะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทางบ้านด้วยนะคะ วันนี้นะคะนิกได้รับโอกาสนะคะ จากพี่ไก่เจ้าของร้านชงชาของเรานะคะ มาให้คำแนะนำว่าทำไมถึงสนใจติดตั้งโซลาร์เซลล์อันนี้พี่ไก่ศึกษาเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มานานหรือยังคะ
ศึกษามานานพอสมควรค่ะน่าจะประมาณสัก2 ปีได้แล้วค่ะที่ศึกษามาเนาะแต่ว่าก็ยังไม่ได้ตัดสินใจค่ะแต่ก็มีบริษัทมาให้ข้อมูลอะไรเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ศึกษามาพอสมควรเนาะค่ะ
ค่ะ ค่าไฟตั้งแต่2 ปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันนี้ค่ะพี่ไก่เยอะขึ้นเยอะไหมคะ
ค่ะ เยอะขึ้นเยอะค่ะเพราะว่าจากที่แรกๆเนี่ยก็ค่าไฟตกที่ตรงเนี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ15,000 16,000อะไรอย่างเงี้ยเนาะแนวประมาณไม่เกินค่ะประมาณนี้10,000ถึง15,000 16,000อะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ขยับขึ้นมาเรื่อยๆอะค่ะจนปัจจุบันก่อนจะติดตั้งเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ23,000ถึง25,000เนาะประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจว่าเออคงจะต้องติดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ร้านของพี่ไก่อะค่ะเป็นร้านที่เป็นในส่วนของคาเฟ่ด้วยแล้วก็ร้านอาหารด้วยนี่ก็คือเป็นสินค้าในร้านนี่ก็คือใช้ไฟค่อนข้างเยอะเลยใช่ไหมคะพี่ไก่
ค่ะเพราะว่ามันเป็นร้านเพราะว่ามันมีหม้อไฟเนาะพอมันมีเฝอหม้อไฟเนาะมันเป็นแบบเฝอหม้อไฟที่จะต้องใช้เตาไฟฟ้าที่บนโต๊ะแล้วก็ในส่วนของการใช้ไฟเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะใช้กลางวันแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือการ มีโกดังมีออฟฟิศของ
ค่ะ
แฟรนไชส์ชงชาด้วยเนาะที่จะต้องแพ็คสินค้าหรือว่าส่งสินค้าอะไรในส่วนของออฟฟิศด้วย
อืมค่ะ
ซึ่งก็ทำงานตอนกลางวันเหมือนกัน
ค่ะก็คือคำนวณมาแล้วว่าการใช้ไฟของลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยก็คือเป็นการใช้ไฟช่วงกลางวันล้วนๆเลย
ค่ะ เป็นการใช้ไฟช่วงกลางวันน่าจะประมาณ 70% 70-80%นะคะเพราะว่าอย่างพี่ไก่ก็มาทำงานตอนกลางวันอะไรเงี้ยเนาะกลางคืนก็จะอยู่บ้านก็จะมีลูกชายกลับมาจากโรงเรียนค่ะแล้วก็มีแฟนพี่ไก่ก็กลับมาจากที่ทำงานอะไรเงี้ยก็แค่นั้นเลยก็กลับมาก็ประมาณ6 โมงทุ่มอะไรแล้วเนาะกว่าจะเข้าบ้านทุ่ม2 ทุ่มอะไรเงี้ยค่ะเผื่อเรียนพิเศษ
ก็ใช้งานกลางวันเป็นส่วนใหญ่เลย
เป็นส่วนใหญ่ค่ะ70 ถึง 80% ค่ะ
ทีนี้นิดนึงก็คือของพี่ไก่เนี่ยใช้เป็นสินเชื่อด้วยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
ค่ะสินเชื่อนี่ของทางบริษัทเรานี่เป็นไงบ้างคะยุ่งยากไหมเอกสารต่างๆเนี่ย
โอ้สินเชื่อดีมากค่ะง่ายแล้วก็ทำเอกสารง่ายแล้วมันทำให้เราตัดสินใจง่ายในการที่จะติดตั้งเนาะเพราะในทีแรกจริงๆเราก็ศึกษามานานพอสมควรละ
ค่ะ
แล้วก็ประกอบกับทาง คุณนิกมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็มีในส่วนของสินเชื่อเข้ามาเลยทำให้เราสามารถตัดสินใจได้เลยว่าเราควรจะต้องติดเพราะว่าเราก็เสมือนกับว่าใช้เงินในส่วนของ ค่าไฟรถเนาะเอามาเพื่อที่จะเอามาดาว
ค่ะ
ก็เหมือนกับว่าเราก็แทบจะไม่ได้ใช้เงินเพิ่มเลยเนาะนอกจากเงินดาวที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะดาวเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะค่ะ
อันนี้ก็สุดท้ายนะคะอยากให้พี่ไก่ลองฝากนะคะเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงว่าโซลาร์เซลล์ในปัจจุบันเนี่ยคุ้มค่าที่จะติดหรือยังหรือว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ คือในยุคนี้เนี่ยพี่ไก่คิดว่าโซลาร์เซลล์เนี่ยควรจะติดตั้งแล้วเพราะว่าอันนี้เนี่ยพี่ไก่ก็ติดตั้งทั้งหมด2จุดเนาะซึ่งเป็นจุดของบ้านพ่อแม่พี่ไก่หลังหนึ่งซึ่งติดอยู่ที่5กิโลวัตต์แล้วก็ในส่วนของบ้านพี่ไก่รวมร้านรวมโกดังเนี่ยติดอยู่15กิโลวัตต์ซึ่ง
ค่ะ
ราคาเนี่ยก็เป็นราคาที่เรารับได้แล้วก็พอ weight แล้วเนี่ยมันก็เสมือนกับว่าเราแทบจะไม่ได้จ่ายอะไรในส่วนเพิ่มเลยมันก็เป็นแค่เงินดาวซึ่งก็ไม่ได้เยอะเราสามารถเลือกผ่อนชำระได้และอย่างหนึ่งพี่ไก่ว่าในอนาคตในตอนนี้หรือว่าในอนาคตเนาะเขารณรงค์เรื่องการใช้ ธรรมชาติอยู่แล้วเนาะจากการที่เราใช้นวัตกรรมเทคโนโลยีในทางนี้ค่ะก็จะได้ช่วยลดภาวะต่างๆได้อะไรเงี้ยเนาะในส่วนรถของพี่ไก่ที่เป็นไฮบริดหรือว่าที่เป็นรถไฟฟ้าอะไรเงี้ยก็ได้ประโยชน์ร่วมกันทั้งหมด
อืม
ค่ะเพราะว่าที่บ้านก็ใช้รถไฟฟ้าอยู่1คันแล้วก็ไฮบริดอยู่1คันค่ะซึ่งทุกทีเนี่ยเราก็จะมีค่าใช้จ่ายส่วนนั้นเยอะเหมือนกันตอนนี้ก็มาชาร์จตอนกลางวันแต่ตอนคืนไม่ได้ชาร์จ
อืม
ค่ะก็ทุกอย่างก็แบบดีดีหมดอันนี้เนี่ยพี่ไก่ว่าควร หมายถึงว่าทางผู้ประกอบการหรือที่เขาจะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายในส่วนเพิ่มนี้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ว่าแต่ผู้ประกอบการพี่ไก่ว่าในส่วนของการใช้ไฟฟ้าเดี๋ยวนี้มันมีความจำเป็นเพราะเดี๋ยวนี้มันภาวะโลกร้อนอะไรหลายๆอย่างเนาะมันจำเป็นที่เราจะต้องใช้เครื่องปรับอากาศหรืออะไรถ้าไม่งั้นเราก็อยู่ยากอันนี้ที่อย่าง
ค่ะ
บ้านของพ่อแม่พี่ไก่นี่ก็โอ้ happy กันมากเพราะว่าติด5กิโลวัตต์นี่ cover ตอนกลางวันหมดเลยเขาก็ไม่ต้องแบบว่ามาต้องมาระวังเปิดแอร์ 2ชั่วโมง3ชั่วโมงอะไรแล้วอะค่ะตอนเขาก็ใช้ชีวิตได้สะดวกสบายขึ้นพี่ไก่คิดว่าทุกอย่างเนี่ย
อืม ก็คือกล้าใช้กล้าเปิดแอร์อะไรไปเลยเต็มที่
ใช่เราก็จะได้ชาร์จรถเปิดแอร์ชาร์จแบตอะไรได้เต็มที่ตอนกลางวันแล้วเราผ่อนเดือนละแค่ 3,000 กว่าบาทเนาะ
ค่ะ
ดาวแค่นิดหน่อยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ยังว่าผ่อน4ปีนะคะจริงๆอ่ะสินเชื่อมีถึง
ค่ะ 7 ปี
7 ปีเนาะใช่แต่ว่ามันก็เราก็ว่ามันน้อยละ
ใช่ค่ะยาว
<laughs> ก็เลยผ่อนแค่เพราะว่าพอเดือนละ 3,000 กว่าบาทเองเนาะเพราะปกติบ้านทางบ้านคุณยายเนี่ยจะใช้ค่าไฟประมาณ 5,000 กว่าถึง 6,000 เนาะค่ะแล้วคาดว่า ก็เดี๋ยวก็ต้องดูผลตอนสิ้นเดือนแต่ว่าเท่าที่ดูในแอปก็ติดตั้งให้ก็ทำให้เราเวทดูง่ายว่าจำนวนใช้ไปกี่กิโลวัตต์อะไรอย่างเงี้ยก็ทำให้เราสามารถคำนวณได้เลยว่าประมาณสิ้นเดือนนี้เราจะต้องจ่ายอยู่ที่ประมาณไม่น่าจะเกิน
ค่ะ
2,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยแล้วก็เหลือ
ค่ะ
3,000 กว่าบาท 4,000 แล้วก็ไปจ่ายค่างวดแล้วก็อีก4ปีเราก็จะได้โซลาร์เซลล์ของตัวเอง
อ่าผ่อนเสร็จทุกอย่าง complete ก็คือได้โซลาร์เซลล์มาเลย
ใช่ใช่เพราะจริงๆก็ใช่จริงๆก็เหมือนกับเราก็จ่ายเท่าเดิมจริงๆก็เท่าที่เวทดูนะคะ
ค่ะ ค่ะสุดท้ายนะคะก็เดี๋ยวให้พี่ไก่ฝากร้านนิดนึงคือจริงๆร้านชงชาเนี่ยเป็นร้านที่แบบใช่มีชื่อเสียงของเชียงรายมากแล้วก็เป็นเฝอด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้พี่ไก่ฝากร้านให้นิดนึง
ค่ะ ค่ะ อ๋อเป็นแฟรนไชส์ค่ะเป็นแฟรนไชส์ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะพี่ใหญ่ก็ขอฝากแฟรนไชส์ชงชาไว้ด้วยเนาะเพราะว่าเป็นชาของทางบ้านเราเนาะเป็นชาของดอยแม่สลองค่ะ
ค่ะ
ทั้งชาไทยชาไต้หวันชา มะลิอะไรพวกนี้ค่ะผลิตจากดอยแม่สลองของบ้านเราหมดเลยแล้วก็ค่อนข้างที่จะไปได้ดีในการดำเนินสาขาเพราะตอนนี้ที่เปิดสาขาดำเนินกิจการกันอยู่เนี่ย ในรูปแบบของแฟรนไชส์ก็มีอยู่ประมาณ400สาขาทั่วประเทศรวมทั้งพม่าลาวกัมพูชาค่ะ
ค่ะ
มีที่เกาหลีด้วยค่ะ
โอเค
ก็ฝากไว้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะทาง DC ต้องขอบคุณนะคะพี่ไก่นะคะที่เลือกใช้ทาง
ค่ะ
DC แล้วก็สละเวลานะคะมาให้ข้อมูลนะคะให้กับทาง
ค่ะ ค่ะ
DC แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณพี่ไก่มากนะคะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้านะคะนิกจะพาไปดูหน้างานไซต์ไหนต่อนะคะเดี๋ยวตามนิกมาได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ
DC Solar Energy บริษัทอันดับหนึ่งออกแบบและติดตั้งระบบผลิตพลังงานไฟฟ้า solarrooftop ติดต่อสอบถามได้ที่